สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงปู่นาคครับ วัดห้วยจระเข้ครับ จังหวัดนครปฐมครับ ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยนะครับ ครับ มาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่นาคครับ วัดห้วยจระเข้ครับ ครับเขาเรียกพิมพ์สะดือจุ่นนะครับ นี่ครับสะดือจุ่นครับ ท่านดูและดูและชมครับ ดูให้เข้าใจครับ ชมให้เข้าใจครับ ผู้ชมผู้ฟังครับ สิ่งต่างๆที่องค์พระนี่ครับท่านต้องดูนะครับ ความเก่าครับ จานครับ รอยจานครับ พระผมจะมีจานทุกองค์นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ทุกองค์ครับจะมีจานครับ จานครับสิบแปดตัวถึงยี่สิบสามตัวนะครับ ตามประวัติของคนโบราณที่เขาเล่นกันมานะครับ เขาพูดกันนะครับ และการสะสมครับ ผมก็ได้มาภายหลังแล้วครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่คือพิมพ์สะดือจุ่นครับ สะดือจุ่นครับ ตัวนี้เขาเรียกสะดือจุ่นครับ ครับ มีจานด้วยนะครับ ดูครับ จานต้องดูนะครับ จานเดิมหรือจานนะครับ จานท่านอาจารย์หรือจานของ ของเรียนแบบก็ไม่ทราบได้นะครับ ท่านต้องดูครับ นี่ครับจานของท่านอาจารย์ต้องเป็นอย่างนี้ครับ หลวงปู่นาคครับ อายุยืนยาวนะครับ ท่านอายุถึงเก้าสิบห้าปีนะครับ พรรษาก็เจ็ดสิบกว่านะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นพระร้อยกว่าปีครับ ร้อยยี่สิบปีขึ้นครับ ครับ สองพันสี่ร้อยกว่าครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ต้องจานอย่างนี้นะครับ ดูครับรอยจานครับ ต้องชัดนะครับ ผมถ่ายชัดๆให้ท่านดูครับ หมุนให้ท่านดูทุกมุมกล้องเลยครับ ครับ เห็นไหมครับรอยจานครับ นี่ครับรอยจานครับ นี่ครับสะดือจุ่นครับ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์สะดือจุ่นครับ พระเป็นพระสวยครับ สวยเดิมๆครับ เดิมๆครับ ดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ความคมชัดต่างๆครับ พิมพ์ทรงก็ต้องดูนะครับ ของจะเรียนแบบก็เรียนไม่ยาก ไม่ไม่ไม่ง่ายหรอกครับ มันเรียนเรียนแบบยากครับ นี่เขาเรียกพิมพ์สะดือจุ่นครับ นี่ครับจานเห็นไหมครับ นี่ครับ จานครบครับ เดี๋ยวผมจะชมด้านหน้าก่อนครับ แล้วจะพาไปชมด้านหลังครับ ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่คือพิมพ์สะดือจุ่นครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ ปิดตาจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังและพิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่ ของอย่างนี้ใช่หรือไม่ครับ ครับเข้าใจตรงกันไหมครับ ครับ ถ้าของใครมีอย่างนี้เอามาลงนะครับ ครับแท้แน่นอนครับ ครับตามประสบการณ์ในการสะสมพระมาก็ห้าสิบกว่าปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ดูดีๆครับ พระนี่ครับความเก่าครับ เนื้อแม่กระพัดครับเป็นเนื้อแม่กระพัดครับจานเดิมๆครับ จานสิบแปดถึงยี่สิบสามตัวนะครับ ตามคนที่สะสมเล่นๆเก่ามาครับ เขาพูดกันต่อๆมานะครับ ครับท่านลองไปนับดูก็ได้นะครับ ในองค์พระองค์ท่านที่เป็นแบบผมนี่ครับ ครับ ว่ามันครบไหมครบตามที่ผมพูดหรือไม่เป็นสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ พิจารณาด้วยครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมหมุนให้ดูรอบๆเลยครับ นี่คือหลวงปู่นาคครับวัดห้วยจระเข้ครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ดูครับจานครับ ครับ จานไม่ง่ายนะครับ เนื้อเมกะพัดนี่ครับมันลื่นนะครับ ครับ ถ้าไม่มีวิชาเนี่ยไม่มีพลังจิตที่ แก่กล้าเนี่ยมันก็จานไม่ลงหรอกครับ จานไม่ง่ายหรอกครับ ครับ ครับ ฌานสมาบัติของท่านก็เก่งนะครับ ครับจานได้เก่งขนาดนี้ครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังไปด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นพิจารณาด้วยนะครับว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับ นี่คือหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ พระนี่ร้อยยี่สิบกว่าปีขึ้นไปแหละครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับดูครับผมจะหมุนให้ท่านดูนะครับจานรอบองค์พระเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับรอยจานครับ ครับทั่วองค์พระครับดูครับดูและชมครับ ชมและพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ครับอย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับ ครับฟังครับฟังและชมอย่างมีสติครับใช้สติปัญญาการพิจารณาครับนี่ครับจานครับ รอยจานต่างๆผมหมุนให้ดูรอบเลยครับนี่ครับ ครับนี่ครับด้านนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ อายุการสร้างไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีขึ้นนะครับ ดูความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับเขาดำเมี่ยมเลยครับ ความเก่าเขามีครับ เพราะอายุอายุของโลหะนะครับ เขามีอายุนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพกายภาพของโลหะครับ ชมและฟังเข้าใจครับดูครับ ผมหมุนให้ท่านดูเลยครับ ก้นก็มีจานครับ เห็นไหมครับ ชมไหมครับนี่ครับ ดูดีๆครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ครับพระนี่ฝีมือก็มันไม่ที่เห็นเห็นมันไม่ใกล้หรอกครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้องค์สวยนะครับ สวยเดิมๆครับ ครับ ดูครับนี่รอยจานครับครบหมดครับ ผมหมุนให้ดูรอบเลยครับนี่ครับ ข้างบนครับ นี่ครับองค์นี้เป็นเบ้าประกบนะครับ สมัยก่อนนี้เขาทำได้เก่งนะครับ ครับเขาเทได้เก่งนะครับ ครับก็มีการแต่งบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่แต่งต้องดูครับแต่งใหม่แต่งเก่าครับนี่มันเก่าครับ อายุเขาร้อยกว่าปีครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจและพิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ พิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ พระนี้ไม่ใช่หาดูง่ายๆนะครับ มันหมดไปจากตลาดแล้วครับ อยู่กับผู้ที่เขามีเงินมีทองนะครับ มีทรัพย์สินเงินทองครับ เขาไม่เอาออกไม่ใครดูหรอกครับเขาเก็บเงียบเลยครับ แต่ผมมีอยู่ผมวันนี้ผมคิดได้ผมจึงเอามาลง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ให้ท่านที่อยากได้ของแท้จะได้สะสมได้ถูกทางครับ ครับพิจารณานะครับ ครับอยากจะชมองค์จริงมาชมนะครับ ที่ร้านบารมีจาโรครับ อยู่อยู่ในห้างครับอยู่ใกล้ๆสวนจตุจักรครับจังชั่นตึกแดงครับ เขตจตุจักรครับ ดูครับมาชมได้ครับมาขอชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับผมเปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนี่มันจะไปช่วงสายๆหน่อยครับ แต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นี่ครับเช้าครับเปิดเช้าครับทุกวันครับ ครับ จนถึงหกโมงเย็นนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมได้นะครับของจริงมีให้ชมนะครับ ท่านผู้ใดอยากสะสมหรืออยากได้ก็มาคุยกันครับ <coughs> พระมันอยู่ที่เราเช่าเราซื้อนะครับ คุณบุคคลที่เช่าและบุคคลที่ให้เช่าครับ ตกลงกันนะครับไม่มีราคากลางครับแต่ตัวครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ อยู่จังชั่นตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ ครับ จันทร์ถึงพฤหัสนี้ครับเปิดช่วงสายครับตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เปิดเช้าครับชมครับมาชมได้ครับ ครับขอชมได้นะครับ ผู้ใดสนใจครับ เข้ามาชมเลยครับ มีของจริงครับไม่ได้หยิบยืมใครมาครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูสิครับสวยไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับ ถ้าผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องนะครับให้ท่านดูครับ ให้พิจารณาครับ พิจารณาอย่างมีสตินะครับ ครับก่อนเช่าซื้อคิดดูก่อนครับพิจารณาครับให้ละเอียดครับ ใครพูดจริงพูดไม่จริงครับ ครับต้องพิจารณาครับทุกวันนี้ อย่าไปฟังอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ครับ เพราะนี่พระมีค่อนข้างจะมีราคานะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเนื้อเมฆพัดครับ หลวง วัดห้วยจระเข้ครับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับจังหวัดนครปฐมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ สวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ ครับเพราะผมอยู่ชอบอยู่ใกล้ๆกล้องครับ มาชมด้านหลังอีกครั้งก็ได้ครับ นะครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ จานครับละเอียดยิบเลยครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ นิยายมันเยอะนะครับนิยายครับ สร้างสตอรี่ก็เยอะนะครับ พิจารณาอย่างมีสติ ก่อนจ่ายสตังค์นะครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับคมไหมครับ ชัดไหมครับ สวยชัดคมใช่ กดไลค์กดแชร์ครับนี่คือหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้ครับจังหวัดนครปฐมครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ